สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปูพาไปนะคะ วันนี้นะคะปูจะมาอ่านดวงของราศีพฤษภนะคะ ในปี 2564 นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่า ราศีพฤษภนะคะ ในปีนี้นะคะ จะเป็นยังไงนะคะ วันนี้มาช้านิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าไปเที่ยวนะ <laughs> กลับมาละนะคะ ขออ่านให้ราศีพฤษภนะคะ สัก2ราศีนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆนะคะ รอกันนานนะคะ อ่านเลยนะคะ สำหรับปี 2564 นี้นะคะ เริ่มต้นปีเลยนะคะ จะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงงานนะคะ หรือได้เปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ในชีวิตของคุณนะ คุณจะได้สุขสบายนะคะ คุณจะได้เงินนะคะ จะมีเวลานะคะ หรือว่าจะมีการ support นะคะ จากคนอื่นๆนะคะ จะได้นั่งอยู่บนกองเงินกองทองนะคะ อันนี้จริงๆนะ อันนี้ไพ่ออกมาต้นปีเนี่ย ดีมากๆเลยนะคะ บอกได้เลยว่า คุณจะได้นั่งบนกองเงินกองทองจริงๆในปีนี้ นะคะ แล้วก็ ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าชีวิตของคุณเนี่ย จะสวยงามมากๆนะคะในปีนี้นะคะในปีนี้คุณจะมีพลังนะคะคุณจะมี power นะคะแล้วก็ ถ้าคุณเขาบอกว่าให้คุณเนี่ยคิดในแง่บวกนะคะถ้าคุณคิดในแง่บวกเนี่ยมันจะช่วยเสริมพลังค่ะเสริมพลังให้ชีวิตคุณเนี่ยดีขึ้นนะ แล้วก็ นี่แหละมันจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นให้คุณคิดในแง่บวกนะเขาบอกประมาณนี้อย่าคิดในแง่ลบนะคะถ้าคิดในแง่ลบชีวิตคุณเนี่ยก็จะติดลบนะอันนี้การเสริมพลังของคุณนะคะในช่วง ปีนี้นะ ทีนี้เขาบอกว่า บางทีเนี่ยมันอาจจะยากนิดนึงนะงานที่คุณกำลังจะเริ่มเปลี่ยนแปลงหรือว่าเริ่มจะทำนะคะในปีนี้มันอาจจะยากนิดนึงนะคะแต่ขอให้คุณเนี่ยให้ความสำคัญกับมันนะคะขอให้คุณเนี่ยสนุกกับมันนะคะขอให้คุณสนุกกับการทำงานนะคะแล้วคุณจะสบายนะคะประมาณนี้เลยนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าคุณไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะ คุณอย่าไปคิดอะไรให้มันมากมายนะคะอย่าไปกังวลนะคะเขาบอกแล้วว่า ขอให้คุณเนี่ยคิดในแง่บวกนะคะแต่ในมุมนึงเนี่ยคุณก็ยัง มีความกังวลนะคะกังวลเรื่องนู้นเรื่องนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่า enjoy กับมันนะคะสนุกกับมันนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะโดยเฉพาะเรื่องงานนะคะให้คุณทำให้มันให้สนุกนะคะทำยังไงก็ได้คุณหาวิธีทำยังไงก็ได้ให้มันสนุกนะคะเขาบอกว่า มันอาจจะยากนะสำหรับคุณนะคะ หรือคุณทำก็ได้หรือคุณไม่ทำก็ได้นะคะ แต่ถ้าคุณยังทำนะคะยังเหมือนคุณฝืนอะถ้าคุณทำแบบฝืนๆเงี้ยคุณจะไม่มีความสุขนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันฝืนนะคะ ก็ไม่ต้องทำนะคะให้ถ้าคุณอยากจะทำต่อนะคะหรือคุณอยากจะทำอะไรก็ตาม ทำอะไรก็ตามนะทำอะไรก็ตามนะคะ ให้คุณทำด้วยความเต็มใจนะคะให้คุณทำด้วย ทำอะไรก็ได้ให้คุณมีความสุขนะคะประมาณนี้เลยเขาบอกประมาณนี้นะคะ <coughs> เขาบอกว่า เนี่ยเขาบอกว่าในปีนี้คุณจะมี power มากๆนะคะ power เนี่ยออกมาสองใบแล้วนะเขาบอกว่าคุณจะมี พลังคุณจะมี ทุกสิ่งทุกอย่างน่ะ คุณจะเป็นคนที่มีความสำคัญมากๆนะคะ ในปีนี้นะคะ ชีวิตคุณจะสวยงามมากๆนะคะถ้าคุณคิดในแง่บวกนะคะ แล้วก็ เขาบอกว่าให้คุณออกไปเจอโลกกว้างได้แล้วนะคะอย่าจมปักอยู่กับที่นะคะเพราะว่ามีคนที่คอยจะช่วยเหลือคุณคอยจะผลักดันคุณออกไปนะเพราะฉะนั้นคุณต้องออกไปนะคะชีวิตคุณเนี่ยอย่าอยู่ที่เดิมอย่าอยู่จำเจนะคะคุณจะได้ อยู่บนกองเงินกองทองจริงๆนะอันนี้ไพ่มันออกมาจริงๆประมาณนี้เลยเนี่ย นั่งเฝ้ากองเงินกองทองเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ชีวิตคุณจะสวยหรูมากในปีนี้นะคะขอแค่ คิดบวกนะคะประมาณนั้นเลยนะ เขาบอกว่า ไพ่นะคะ ไพ่บอกว่า โอ้ไพ่ค่อนข้างดีนะแต่มันอยู่กับความคิดของตัวเองมากกว่าที่ว่าชอบคิดในแง่ลบนะคะไพ่ออกมาดีดีดีเกือบหมดเลยนะเกือบ ประมาณ 70% อะนะแต่ปูเชื่อว่า ถ้าไพ่ออกมาเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยใครๆก็แฮปปี้ใครๆก็มีความสุขใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณควรจะมีความสุขกับมันนะเขาบอกว่า ไพ่บอกอีกนะคะว่า มันมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่มันจะเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณเนี่ยให้มันดีขึ้นนะให้มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือคุณจะได้เจอโลกใหม่นะคุณจะได้เจอโลกใหม่ให้คุณเนี่ย สนุกกับมันนะให้คุณสนุกกับมันณตรงนั้นนะ คุณจะไม่ได้อยู่ที่เก่าแล้วนะถ้าคุณยังอยู่ที่เก่าคุณอยู่ได้นะแต่ว่ามันจำเจ อย่าฝืนนะคะเขาบอกว่าอย่าฝืนนะอย่าฝืนที่จะอยู่ที่เดิมนะให้ออกไปนะออกไปเจอโลกกว้างนะคะ คุณจะได้เจอโลกใหม่คุณจะได้เจอสิ่งใหม่ๆนะคะถ้าคุณสนุกกับมันนะ ก็ ต้องสนุกกับมันให้เต็มที่นะคะถึงแม้ว่ามันจะยากแค่เริ่มต้นเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นจะเป็น คุณต้องให้กำลังใจตัวคุณเองนะแล้วคิดในแง่บวกนะคะคุณถึงจะประสบความสำเร็จนะในช่วงปีนี้นะคะอันนี้คือคำแนะนำนะแต่ว่าอยู่ที่ตัวของคุณเองว่าคุณจะทำหรือไม่ทำนะคะอันนี้ปูก็ช่วยเหลืออะไรไม่ได้นะคะเพราะว่า ช่วยได้ก็แค่ให้คำแนะนำนะคะตามไพ่นะคะทีนี้เนี่ย เขาบอกว่าการเดินทางของคุณในครั้งนี้เนี่ยคุณจะต้อง เช็คให้ละเอียดคุณจะต้องเป็นคนที่รอบคอบมากขึ้นการเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณครั้งใหม่นะคะในครั้งนี้นะคะคุณจะต้องเช็คนะคะคุณจะต้อง เคลียร์นะคะตัวเองนะคะคุณจะต้อง ทำยังไงก็ได้ ให้รอบคอบกับชีวิตคุณมากที่สุดนะคะไม่มีใครที่จะรักคุณเท่ากับตัวคุณนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้คุณแบบทำอะไรให้รอบคอบนะประมาณนี้เลยนะแล้วสุดท้ายเนี่ย คุณน่ะจะเป็นผู้ชนะนะเพราะว่าคุณเนี่ยเป็นนักสู้อยู่แล้วนะคะ ในปีนี้เนี่ยคุณจะมีความสุขนะคะถ้าคุณทำตามอย่างที่ไพ่แนะนำนะ แบบนี้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> ไม่มีอะไรให้ต้องกังวลนะถึงแม้ว่าคุณจะกังวลคุณตัดปัญหามันออกไปนะคะแล้วคุณหาวิธีการแก้นะคะ แล้วชีวิตคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะคะ โอเคทีนี้ปูขอดูหน่อย <coughs> เรื่องเงินไม่มีปัญหาไงเพราะว่าเรื่องเงินเนี่ยยังไงคุณก็ได้นั่งอยู่บนกองเงินกองทองแน่นอน ทีนี้ขอดูการจัดการกับความคิดของตัวเองหน่อยค่ะ เขาบอกว่าไพ่บอกว่า ถ้าสมมุติว่าพูดในเรื่องของความรักนะ คุณจะมีคนมาให้เลือกเนี่ยอยู่2คนนะเขาบอกว่าให้คุณเนี่ยไพ่บอกว่าให้คุณเนี่ยเลือกคนที่เหมาะสมกับคุณมากที่สุดนะ ถ้าเป็นเรื่องงานเขาก็บอกเหมือนกันว่าให้คุณเลือกงานที่คุณชอบที่คุณรักมากที่สุดที่เข้ากับตัวคุณมากที่สุดคุณทำแล้วคุณมีความสุขให้คุณเลือกสิ่งนั้นนะคะไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องความรักเรื่อง อะไรก็ตามนะคะให้คุณเลือกในสิ่งที่มันเหมาะสมกับคุณที่สุดนะคะประมาณนี้เลย <coughs> ขอดูเรื่องความรักหน่อยค่ะขอดูเรื่องความรักของราศีพฤษภนะคะในปี 2564 นะเขาบอกว่าคุณเนี่ย จะต้องทำหน้าที่นะคุณจะต้องใช้เวลานะคะอยู่ในการศึกษากันและกันนะคะในช่วงปีนี้นะ เขาบอกว่า คุณรู้นะคะ คุณรู้เนี่ยว่าสิ่งไหนที่ควรจะทำนะเพราะฉะนั้นคุณจะรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะว่าการที่คุณมีคนรักเนี่ยคุณควรจะทำยังไงในปีนี้นะคะ ทำในสิ่งที่คุณควรจะทำนะคะประมาณนั้นเลยนะคะทีนี้ขอ คนรักของราศีพฤษภนะคะว่าเขาคิดยังไงนะคะ เขาบอกว่าไพ่บอกว่านะคะ จริงๆแล้วเนี่ย เขาก็รู้สึกดีนะ เขาก็รู้สึกดีกับตัวราศีพฤษภนะคะรู้สึกดีมากๆนะคะแต่ว่าเขาก็ค่อยๆศึกษาดีกว่าค่อยๆทำดีกว่านะคะถ้าเป็นในมุมของเรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะชีวิตของ คนรักของราศีพฤษภเนี่ย ค่อนข้างเป็นชีวิตที่ดีนะดีมากๆนะคะสวยงามมากๆนะคะ แต่ว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยแต่งตัวนะคะเขาเป็นคนที่เรียบง่ายมากๆนะคะดูภายนอกเนี่ยเหมือนคนธรรมดานะคะแต่ว่าเป็นคนที่มีการศึกษานะคะมีการศึกษานะคะเป็นคนที่ชอบเรียนรู้นะคะเป็นคนที่มีความรู้นะคะชีวิตของเขาเนี่ยเป็นคนที่มีความสุขนะคะแต่ภายนอกเหมือนเขาแบบเป็นคนอมทุกข์อะแต่ที่จริงเขาไม่ใช่คนอมทุกข์นะเขามีความสุขมากๆนะคะชีวิตเขานะคะ ชีวิตเขาสวยงามมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เนื้อคู่ของราศีพฤษภเนี่ยคุณอาจจะดูเขายากนิดนึงนะถ้าใครมองคู่ของราศีพฤษภนะจะเป็นคนแบบบ้านๆอะไรประมาณนี้แต่บอกไว้เลยว่ามีทุกอย่างนะมีความสุขมีทุกอย่างนะคะโอเคเหมือนคนไม่ถือตัวอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะทีนี้ปูขอสรุปนะคะ ขอสรุปปี 2564 นะ เขาบอกว่าไพ่บอกว่านะคะสรุปแล้วก็คือ ให้คุณนะคะจัดการกับตัวเองนะคะเคลียร์ตัวเองนะคะ ให้หมดนะคะในปีนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลอะไรนะคะอะไรที่คุณเนี่ย อะไรที่มันไม่จำเป็นกับคุณเนี่ยแล้วคุณเก็บมันอยู่ในใจหรือว่าเก็บมันไว้หรือสิ่งของอะไรก็ตามที่มันไม่จำเป็นที่คุณสามารถทิ้งมันได้ที่คุณสามารถปล่อยมันไปได้เนี่ยให้คุณปล่อยมันไปนะคะไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรืออะไรก็ตามแต่ในที่นี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตนะเขา ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งมีชีวิตเนี่ยเขาบอกว่า ให้คุณปล่อยออกไปถ้ามันไม่ได้มี ประโยชน์กับคุณเขาบอกประมาณนี้นะถึงแม้ว่าคุณจะรักนะรักสิ่งนี้เนี่ยแต่ว่ามันไม่ได้ทำประโยชน์ให้คุณอ่ะคุณแค่มองมันสวยๆงามๆอะไรประมาณนี้ให้คุณเนี่ยปล่อยมันไปนะปล่อยมันไปอย่าเก็บมันไว้ กับตัวเองนะคะ ให้คุณจัดการตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ ชีวิตคุณจะดีขึ้นนะคะดีขึ้นมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ นะคะเป็นกำลังใจให้ราศีพฤษภนะคะ ถ้าท่านไหนชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ กดติดตามนะคะ Subscribe บางท่าน <laughs> ไม่เข้าใจว่า Subscribe คืออะไรฝากกดติดตามนะคะกดติดตามเพราะว่าเพื่อนๆเพื่อนๆหรือแบบปู่ย่าตายายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบลุงป้าน้าอาจะไม่เข้าใจเรื่องภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่นะคะอันนี้เราไม่ว่ากันนะคะ ก็ฝากกดติดตามให้ปูด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย